ฉีดฟิลเลอร์ดีที่สุดต้องที่ใจรักคลินิกเท่านั้นนะครับ ฟิลเลอร์นะครับมาจากคำว่า fill ก็คือเติมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฟิลเลอร์คือสารที่เอามาเติมให้มันเต็มอะไรที่มันขาดไปแล้วก็เติมบนใบหน้าให้มันเต็มเท่านั้นเอง ฟิลเลอร์เหมาะกับทุกคนเลยครับ ฟิลเลอร์แก้ได้หลายที่เลยครับตั้งแต่มีขมับตอบนะครับมีถุงใต้ตาหรือว่ามีใต้ตาลึกนะครับมีร่องแก้มที่ชัดนะครับหรือว่าเป็นการปรับรูปหน้าอื่นๆเช่นที่คางหรือว่าที่ปากครับ สำหรับฟิลเลอร์ที่ผ่าน อย.ในประเทศไทยนะครับจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็จะสลายหมดเพราะฉะนั้นจะมาเติมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครับ ฉีดฟิลเลอร์ดีที่สุดต้องที่ใจรักคลินิกเท่านั้นนะครับ